บริษัทรถไฟฟ้า รฟท.จำกัด นำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่พร้อมสื่อมวลชน ลงพื้นที่โรงเรียนหมู่บ้านเด็ก อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี ทำกิจกรรม CSR ครอบคลุมการช่วยเหลือชุมชน ตามแนวเส้นทางรถไฟ สนับสนุนการศึกษา มอบอุปกรณ์และทุนการศึกษาแก่เด็กยากจน และส่งเสริมความร่วมมือระหว่างพนักงานกับชุมชน
จริงๆในวันนี้นะครับบริษัทรถไฟฟ้ารฟท.จำกัดนะครับผู้ให้บริการรถไฟฟ้าสายสีแดงครับก็ มีโอกาสได้พาพี่ๆนักข่าวมาเยี่ยมน้องๆที่ มูลนิธิแห่งนี้นะก็วัตถุประสงค์จริงๆก็คือการเป็น CSR อย่างหนึ่งนะครับที่ตอบแทนให้คืนให้สังคมนะครับวันนี้โอกาสที่นี่ก็มี พอได้เข้ามาก็เห็นน้องๆ150กว่าคนนะฮะก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี มีผู้ใหญ่ใจดีในเมืองไทยอีกเยอะที่พร้อมที่จะสนับสนุนที่นี่นะครับก็ขอให้ช่วยกันร่วมกันเพื่อปลูกฝังน้องๆให้เป็นกำลังสำคัญของชาติต่อไปนะครับ ในส่วนของ CSR บริษัทเราก็ทำกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับในโอกาสนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีด้วยนะครับแล้วเราก็ยังคงดำเนินการต่อไป
บริษัทเรามองว่าการพัฒนาเด็กเนี่ยเป็นเหมือนการพัฒนาชาติในอนาคตก็คือส่งเสริมให้เด็กมีความรู้พวกเขาจะได้เอาไปช่วยพัฒนาชาติในอนาคต ปกติอะค่ะบริษัทเราเนี่ยค่ะเรามีเรื่อง CSR ในเส้นทางของสายรถไฟฟ้าอยู่แล้วเรามี CSR ทุกปีอย่างปีต้นปีเราก็มีตรวจสุขภาพให้ ชุมชนในเขตดอนเมืองมีการมอบรถวีลแชร์มีการไปพบปะชุมชนในเขตดอนเมืองทั้งหมดอะค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ย จุดวัตถุประสงค์มุ่งหมายของเราเนี่ยคือเราอะอยากเป็นมิตรกับ ประชาชนในเส้นทางทั้งหมดเลยเพราะว่าคืออย่างที่พี่ๆทราบอะค่ะพวกเราเนี่ยโดนลักขโมยสายไฟบ่อยๆก็ได้ประชาชนเนี่ยแหละค่ะว่าเป็นกระบอกเสียงให้พวกเราว่าอ๋อมีคนบุกรุกเข้ามาในสถานีเรานะในเส้นทางของเราเนี่ยค่ะนี่เป็นแหล่งข้อมูลที่ดีสำหรับพวกเราก็ฝากขอบคุณประชาชนแถวๆเส้นทางรถไฟฟ้าด้วยค่ะ
โรงเรียนหมู่บ้านเด็กเป็นบ้านและโรงเรียนสำหรับเด็กด้อยโอกาส ทั้งกำพร้าถูกทอดทิ้ง ครอบครัวแตกแยกและยากจน ปัจจุบันมีเด็กและเยาวชนกว่า 120 คน อยู่ประจำพร้อมรับการศึกษาฟรีทุกคน
เด็กที่มาของเราเนี่ยก็คือเป็นเด็กกลุ่มกำพร้ายากจนมีปัญหาด้านครอบครัวอายุตั้งแต่ 4-6 ขวบอะค่ะแล้วก็ดูแลเขาเนี่ยจน 19-20 ปีซึ่งสามารถที่จะ อยู่กับในสังคมได้อย่างมีความสุขหรือว่าสามารถดูแลตัวเองได้อะแล้วก็ด้านการเรียนการสอนนะคะก็จะมีตอนนี้มีถึงม.3 ส่วนด้านความเป็นอยู่ของพวกเราเนี่ยพวกเราก็จะมีการดูแลตัวเองเราเรียกว่าสภาค่ะก็จะมี ลูกขุนจะทำหน้าที่1สัปดาห์โดยมีคุณครูเนี่ย1ท่านแล้วก็มีเด็ก4คน ในเรื่องทั้งหมดเนี่ยก็คือใครทะเลาะใครใครอะไรใครก็ฟ้องกันได้แล้วก็เมื่อหนูโดนฟ้องและหนูโดนลงโทษปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่าการลงโทษเนี่ยมันไม่ใช่นะหนูโดนมากเกินไปก็สามารถที่จะอุทธรณ์ได้เพราะคณะกรรมการอุทธรณ์ของเราอะค่ะจะทำหน้าที่1ชุดต่อ2สัปดาห์
ร.ฟ.ท.พร้อมย้ำภารกิจ CSR ขององค์กร ในการส่งต่อความรัก ความอบอุ่น และโอกาสให้เด็กไทยทุกคน